สวัสดีกันด้วยนะครับพบกับผมนะฮะกับโซฟา Channel วันนี้ผมจะมาแทนเกมนะครับอยู่ในเกมชื่อ SkyWar นะฮะโอเคสำหรับหน้าจอที่เกมนี้เพราะผมย่อขนาดครับเพื่อให้เล่นเกมลูกธนู เพื่อให้ได้เล่นเกมมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ มันแหลกมาก มันขยายโคตรแหลกเลย <coughs> ตอนขยายนี่โคตรแหลกเลย โอ้ยไก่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  มามีธนูแล้วโอ้โห เปรี้ยวเปรี้ยว เปรี้ยวอุ้ยขึ้นมาแล้วเหรอเชีย คอย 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 อืมเฮชอต เฮชอต เฮชอต โอ้ยรัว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  รัวสิ โอเค เดี๋ยว เชือกน้ำตาที่มัน เชื้อดาบ โอเค เข็ม วุดู วุดู อุ้ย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  ไป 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 ไปต่อไปกันนะครับ โอ้โหซาร่าแม่งง้างธนูรอเลย โอ้ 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 เอ้าลูกธนูหมดอือหือ อะไรเชีย อะไรเชียปล่อยมันสู้ต่อไปนะเชีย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยซาร่าซาร่าลงไปข้างล่างแล้วซาร่าวิงการเดียนโอ้ซา เฮ้ย อ๋อ มันตกตาย ตกใจ เฮ้ย ตายได้ไง อ๋อ มันตกตาย อ๋อ มึงปากูเหรอ ไม่เชื่อ เพื่อ อ้าว ธนู อ่างอเลย อ่างอเลย มันก็สู้ อุจะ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  victory จี จี แมน ทีนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย